ไอทิศ มีคนถามว่าแล้วไอ้พวกที่มันติดยาเสพยาเนี่ยมันเป็นโรคอะไรตายไม่เคยเห็นได้ยินข่าวว่ามันเสพยาแล้วเป็นโรคตายเลย มี แล้วก็ตายอย่างทรมานด้วย ส่วนมากมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับภายในอย่างเช่นปอด แต่ที่พี่ไม่ได้ยินข่าวว่ามันเป็นโรคอะไรตายอ่ะอย่างสมมุติว่าคนติดยาตายใช่ไหมแล้วพี่ไม่ได้ยินข่าวว่ามันเป็นโรคอะไรตายอ่ะรู้ว่าแค่มันติดยาแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นโรคอะไรตายใช่ไหม มันเป็นเพราะว่า จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะ มันเป็นเพราะว่าไอ้คนที่มันเสพยาเนี่ย เอ่อมันจะไม่ค่อยไปหาหมอหรอกตอนที่มันเจ็บมันป่วย และถ้ามันเจ็บมันป่วยปุ๊บ มันก็จะเอายาที่มันเสพเนี่ยอย่างเช่นยาบ้าอย่างเงี้ยเมื่อก่อนที่ผมติดยาบ้าติดยาไอซ์เนี่ยผมก็จะเสพให้หนักยิ่งขึ้น เพื่อให้หายเจ็บหายป่วย ผมคิดว่ายาบ้ายาไอซ์เนี่ยเป็นยาครอบจักรวาล ไม่ว่าจะเจ็บป่วยอะไรดูดเข้าไปก็หาย
อ่ะแล้วมึงเลิกยัง
เลิกแล้ว
อ่ะแล้วนี่มือคืออะไรอ่ะ
เรียบร้อย
ไม่ทันเลยสิ